สำหรับคลิปนี้สิพาไปหูจักอาจารย์แม็กกี้ น้องต๋อมศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งเป็นศิลปินที่มีความสามารถพิเศษคนหนึ่ง เป็นศิลปิน มหัศจรรย์ ก็ว่าได้ แม้ว่าเกิดมาบ่คือคนอื่นฟ้าส่งมาบ่ให้มาเบิดทุกอย่างคือกันกับมนุษย์มนาปุถุชนคนธรรมดา แต่กลับให้มาอีกอย่างหนึ่งคือพรสวรรค์ด้านดนตรี โดยอาจารย์แม็กกี้เป็นมือคีย์บอร์ดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มากความสามารถระดับปรมาจารย์คนหนึ่ง และอาจารย์แม็กกี้ก็ได้เปิดโตคู่ฮักคู่ชีวิตน้องต๋อมที่เพิ่งเปิดโตได้บ่โดนด้วยน้ำเสียงที่ทรงพลังบ่ร้องเพลงจบแบบเท่ๆร่วมกับบอสโจยมนินทร์มีคนเข้าไปเบิ่งกว่าล้านคน และเพิ่งมาเปิด โตขึ้นเวทีครั้งแรกกับไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาวันที่ 27 สิงหาคม 2565 ก็ถือว่าบอสโจเล็งเห็นความสำคัญของ คู่ศิลปินคู่นี้ด้วยพรสวรรค์ที่บ่ธรรมดา แม้ร่างกายสิพิการ แต่ถ้าได้มีโอกาสขึ้นไปเทิงเวทีก็สามารถตรึงผู้ชมผู้ฟังได้ด้วยน้ำเสียง และความสามารถด้านดนตรีอย่างอาจารย์แม็กกี้มาเบิ่งบรรยากาศของค่ำคืนที่ผ่านมาที่อาจารย์แม็กกี้และน้องต๋อมขึ้นบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
กะฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
ละพอประสบพบน้อง แม่เหนือของดอกคนงาม ซื้อจังใดรอคำให้ว่ามาณทาง อาย เอาบัดนี้จะว่า
มาจังได
ละผีทะเลคนผีบา
ละผีทะเลคนผีบา
สั่งมาจ้าเว้าไปทั่ว
สั่งมาจ้า เว้าไปทั่ว
ลำสำนีละเดี๋ยวไรนาเพิ่นสิบ่อยมาอีก
เอา เป็นหยัง
สวรรค์
สำนีกับผ้าล่ำเนาะ
เอาสำนีกับผ้าล่ำแล้วเนาะทดสอบสมองได้ปะ
จำก่อนล่ำบ่ได้ก็ว่าเนี่ย
เออละจำว่าได้ละมันแฝงความจริงอ้ายสิว่าหายกระตู
หูกระต่าย
หายกระตี
กระต่าย
เพิ่นบ่อยว่าคำหยาบติ
บ่ให้เว้า
หายกระตัว
หัวกระต่าย
หายกระตู้
หูกระต่าย
หายกระตำ
กระต่าย
ปาดคือเก่งบ่ฮักอายก็บ่เว้า บ่เอาอายก็ บ่ บ่ลืมคำมั่นสัญญา จะหวนมา แต่งงาน
อย่า ก็ว่ารักรัก น้ำต้มผักพี่ก็ว่าหวาน
โอ้ยอย่าว่าต่อ
อีกหน่อยเถิดนะไม่นาน น้ำตาลจะบอกว่าขม บ่ได้ดอกพี่มันบ่ดีแม่น้องสิว่า
เราบ่ว่าดอก